เอาละฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาฝึกฝนร่างกายสักหน่อย ดูสิ ไปทำนู่นทำนี่มา ผอมแห้งเหลือแต่เหลือแต่กระดูกเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> มา วันนี้อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Kick Door to Escape อ่ะ เราต้องมาพังประตูเพื่อหนีออกจากที่นี่ไปให้ได้ ซึ่งตอนนี้เราน่าจะอยู่ในคุก ก่อนอื่นเลยเนี่ย เขาให้เรามาพังประตูนี้ใช่ไหม นี่ประตูนี้มีเลือดอยู่ยี่สิบเป็นไง easy ชักเริ่ม <laughs> ชักเริ่มไม่ค่อย easy แล้วเนี่ย แล้วเขาให้เราไปไหนต่อเอ่ย อ๋อ น่าจะเปิดนี่ไง คิดไว้ในใจต้องมาเปิดสัตว์เลี้ยงแน่นอน มีอะไรมั่ง นี่เจ้าแมว แมวส้ม น้องหมากระต่ายแพนด้า เปิดตัวเท่าไหร่อ่ะ อ๋อห้าสิบห้าสิบ เปิดตัวห้าสิบบาท ได้แมวส้มมานะ เขาก็ใส่ให้เราเลยเรียบร้อย แล้วก็ไปไหนจ๊ะ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง อันนี้เป็นการฝึกแขนนะกำลังแขนต้องฟิตกันหน่อยซะแล้ว เพื่อจะหนีออกจากที่นี่ไปให้ได้ แล้วก็ด้านบนก็จะมีค่าต่างๆ อย่างเช่นค่าแขนค่าร่างกาย แล้วก็ขานะ แล้วก็มีบนสุด body size ก็คือร่างกายเราจะใหญ่โตขึ้นใช่ไหม งั้นแขนเนี่ยสักสองร้อยพอก่อน แล้วก็ไปลำตัวดูซิ มา sit up ใช่ไหม อ่ะ sit up ด้วยเพื่อน มา โอ้โห ทับ เอาเหล็กทับขนาดนี้เลยนะ ไม่หักเลยนะ โอเคจะสองร้อยแล้ว มา พอก่อน แล้วก็ไปขา นี่ ฝึกวิ่ง ร่างกายเราเป็นไงบ้าง เริ่มแข็งแรงขึ้นยัง ต้องแข็งแรงขึ้นได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ซ้ายมือมี rebirth ด้วยแฮะ อ๋อ ก็คือถ้าเกิดถึงค่าที่เขากำหนดใช่ไหม ก็ level up ถัดไปได้ก็จะเป็นการเอ่อฝึกคูณสอง ตอนนี้เราเกินแล้วนี่ อ่ะ rebirth เลย นี่วิ่งมาจนร่างกายกลับมากำยำปกติแล้วนะ มาเป็นคนเดิม <laughs> แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นที่ผ่านด่านใช่ไหม เขาก็ต้องการให้เรา rebirth ห้า แล้วก็มีกุญแจสิบอัน กุญแจเนี่ยผมว่านะ ต้องเตะประตูตรงนู้นอะไปให้สุด แบบสุดทางอะถึงจะได้กุญแจ แล้วนี่ลูกศรขึ้นอะไรเอ่ย ขอออกแป๊บนึง มาที่รองเท้า ยังไงจ๊ะ ให้ซื้อรองเท้าเพิ่ม เพิ่มคูณเงินกับเพิ่มอะไรนะ เพิ่ม damage ใช่ไหม เป็นรูประเบิดอย่างเงี้ย น่าจะใช่ ตอนนี้ก็ครบ สองพัน ทุกอย่างแล้วจ้า มาพอก่อน มาหาเงินกันดีกว่า เอ่อ auto click โอ้โหทะลุไปไกลเลย มา แล้ววิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห กว่าจะวิ่งถึง มีถึงไหนอะดูหน่อยสิ โอ้โห กว่ากว่าจะได้กุญแจ โอเค เดี๋ยวเราถีบประตูมาแค่นี้ก่อน เอาตังค์มาก่อน สามพัน มาดูซิว่าสัตว์เลี้ยง ห้าสิบหมื่นอ่ะฮะหมื่นห้า พี่ <laughs> แล้วก็มาสามล้าน พี่เอาเกณฑ์อะไรตั้งเนี่ย ผมกล่าวว่าเออ มีสักสามพันน่าจะเปิดได้แล้วนะ แล้วนี่อะไรอ่ะครับ เอาสัตว์เลี้ยงมาครับ มี Christmas World ด้วยเหรอ ยังมีอยู่อีกเหรอ ไปได้ด้วย ต้องการ เอ่อ เป็นหน่วยของขวัญนนะ เรามีอยู่หนึ่งร้อยก็เปิดมาสิ สองตัว ได้อะไรเอ่ย Christmas Doggy <laughs> อันนี้ก็ <laughs> เลยมาไกลแล้วนะ แล้วได้ epic โอเค ก็คูณให้เราเยอะนะ เอาละฮะ ตัดกลับมาตอนนี้เนี่ย ผมก็ฝึกฝนมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ส่วน rebirth ผม rebirth ไปเจ็ดรอบแล้วนี่ ส่วนด้านขวาที่เป็นรูปเต๋า มีคำว่ากาชาตรงนี้ ซึ่งถ้าเราอยู่ในเกมครบ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย มันจะสามารถเคลมได้หนึ่งครั้ง เพื่อจะมาสุ่มได้นี่ กุญแจเอ่ย เห็ด ลูกเต๋า <laughs> ที เอ็น ที แล้วก็ rocket นะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนอ่า relic relic ก็คือให้มาใส่ตรงนี้นี่ ตรงที่เป็นรูปดาวนี่ item ตรงนี้นี่ ซึ่งผมยังไม่ได้เปิดเลย เพิ่งจะมาสังเกตตรงที่มันมีนี่แจ้งเตือนที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะ ส่วนเห็ดก็ เอ่อ ไข่ที่เราจะเปิดเนี่ย มันราคามันจะถูกลง ส่วนลูกเต๋าก็มีโอกาสได้ค่าการฝึกคูณสอง ส่วน ที เอ็น ที นี่ได้พลังคูณสอง ก็คือคูณเท่าตัวไปเลยอ่ะหมายความมันร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้ทำให้การฝึกเราเร็วขึ้น Swing Speed ถ้าเกิดเราอยู่ในเกมครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย แล้วก็ฝึกครบอีก แปดร้อย ครั้งแล้วเนี่ย มันก็จะได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่สี่แล้ว อ่ะ เปิดมาเลยแล้วกัน ได้ลูกเต๋า ได้เห็ด ได้กุญแจหนึ่งดอก แล้วก็เห็ด <laughs> อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ค่าพลังผมก็อยู่ในเรทไล่ๆกันแล้วนะ อ่ะ งั้นมาดูซิว่า เตะหนึ่งครั้งเนี่ย ไปไกลไหม <laughs> ไปนู่นเลย ริ้วเลยจ้า วิ่งเร็วๆหน่อยพี่ ไหนไหน แตกถึงบ้านที่สามสิบหกนะ มามา แล้วก็ด้านล่างผมก็เพิ่งสังเกตอีกเช่นกัน เขาก็จะบอกนะว่าเราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็จะได้กุญแจ ประตูสุดท้ายประตูที่ห้าสิบ มาเลย เก็บมา เก็บมา แล้วก็จะมาเริ่มใหม่ เขาต้องการสิบดอก ตอนนี้เรามีสองแล้ว ก็อีกแปดรอบเอง จิบจิบ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เก้าดอกเข้าไปแล้ว เหลือดอกสุดท้าย แล้วก็ตอนนี้ตังมีอยู่ที่สิบกว่าล้าน ซึ่งเมื่อกี้ผมลองไปดูรองเท้ามา ซึ่งมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านนะ ทั้งหมด รวมกับสัตว์เลี้ยงแล้ว สัตว์เลี้ยงอีกเก้าล้าน น่าจะใช่ น่าจะใช่ ก็เดี๋ยวเก็บให้ครบ สามสิบเอ็ด ล้านเลยละกัน กุญแจเก็บไปเผื่อก็ไม่น่า <laughs> ไม่น่าเป็นไร <laughs> ครบและ สามสิบเอ็ด ล้าน พอไหม ต้องพอสิ เรา <laughs> คำนวณมาแล้วนะ นี่เอาไปเลย คู่สุดท้าย ยี่สิบสี่ ล้าน ใช่ใช่ คำนวณมาพอใช่ คำนวณมาพอแค่รองเท้าเนี่ย ไม่พอสัตว์เลี้ยง <laughs> อีกเก้าล้าน แม้แต่รองเท้ามีปีกด้วยนะ ปีกมังกร อย่างเท่ อย่างเท่ อ่ะ อีกเก้าล้าน อีกเก้าล้าน ไม่นาน ไม่นาน มาเปิดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่า ครบเก้าล้านแล้ว ไหนมีอะไรมั่ง มีเจ้าแพะ lanternfish เจ้าเสือ เจ้า <laughs> แหม หนูสายฟ้า แล้วก็ Evil Spider นี่ เปิดมาเลย Evil Spider ไม่ใช่ อ่ะ ตัวถัดไป เอามา เจ้าแพะ โอ้โห common นี่ tiger เสือ เรียงกันเลย อ่ะ มาดูซิว่าดีไหม ดี โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยสักตัว ไป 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 world ถัดไปกันดีกว่า มาแล้ว world อะไรนะ ลืมชื่อไปแล้ว ธนาคาร แบงค์ แบงค์ ไหนดูรองเท้าสิ โอ้โห แพงขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยอะ ล้าน billion แล้วก็มาหลัก trillion เลยนะ อือหือ ไม่ธรรมดา แล้วตู้สัตว์เลี้ยงล่ะ สามสิบ ล้าน เก้าร้อยล้าน ยี่สิบเจ็ด billion โอ้ เราก็ต้องพัง พังธนาคารออกไปสินะ เดี๋ยวฝึกสัก เอาเท่าไหร่ดิ สักยี่สิบห้าล้านไหม แล้วค่อยมาพังประตูดูว่าจะได้เงินรอบหนึ่งเท่าไหร่ ยี่สิบห้าล้านน่าจะไหวอยู่ <laughs> วันนี้จะพ้นด่าน World สองไหมเนี่ย เอาละฮะ มา ยี่สิบห้าล้านหมดทุกอย่างแล้ว มาดูซิว่าหนึ่งรอบเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่ อุ้ย ร้อยห้าสิบล้านไปแล้วนะ เอ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ดูซิว่าจะไปถึงไหน เริ่ม <laughs> เริ่มติดติดขัดขัด เริ่มติดติดขัดขัด สอง billion แล้วนะ ตู้ที่สามเขาต้องการ ยี่สิบเจ็ด billion ใช่ไหม น่าจะ น่าจะได้อยู่นะ รอบหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด billion แบบทนทนหน่อย <laughs> เดี๋ยวเสร็จจากประตูนี้ผมว่า ยี่สิบเจ็ด billion พอดี เดี๋ยวก็พอก่อนเดี๋ยวไปเปิดสัตว์เลี้ยงดูซิว่าจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนเชียว เรียบร้อย ได้มา สามสิบเอ็ด billion อ่ะ back กลับไปก่อน ไหนดูซิตู้ที่สามอ๋อมีตู้ที่สี่ด้วยนี่ ห้าร้อยสี่สิบ billion โอ้เพิ่งเห็น เปิดมาได้ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ทั้งทีได้ common พีชี่จอย อ่ะอ่ะ ดูซิ โอ้โห คือคริสต์มาสเนี่ย ผมว่าแบบให้น้อยแล้วนะ แต่กลายเป็นว่าให้เยอะ อื้อหือ สามสิบห้าเนี่ย ไหนไปดูคริสต์มาสหน่อยซิ ที่ teleport อ่ะ ไป ไหนดูซิ อันห้าสิบที่ผมเปิดนี่แหละ นี่ไงคริสตัน เอ้ย ไม่ใช่คริสตัน <laughs> คริสต์มาสคิตตี้ เออ เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้สามสิบห้าเลยนะ น่าสนใจนะ ในการเปิด เดี๋ยวเจ้าหมาเนี่ยลบไปเลย ไม่เอา เพราะมันให้น้อย ห้าสิบกล่องของขวัญใช่ไหม ได้รอบละสิบ แล้วพอมาโซนนี้ก็เปลี่ยนชุดเราอีกแล้ว เอาละ ตอนนี้ก็ฟาร์มมาได้ สองพันห้าร้อย นะ ต้องการแค่สองตัวฟาร์มมาซะเพลินเลย หลังจากได้แมวเหมียวมาสองตัว นี่ครบแล้ว สามตัวเลย ก็กลับมาฝึกกันต่อ ก็ความเร็วในการฝึกก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้ก็ สามสิบห้า ล้านเข้าไปแล้วในการฝึกกล้ามเนื้อขา แล้วก็เมื่อกี้ก่อนก่อนมาฝึกผมเห็นในนี่ตรงนี้ด้วย ลืมมาดู เขาใช้กุญแจ กุญแจห้าดอกในการเปิด ก็จะมีนี่รองเท้าโคล่า ก็คือเหมือนเปิดไอ้นี่แหละ เปิด relic แหละ ก็เปิดได้ทีละห้า ไม่ใช่ เปิด เปิดได้ทีละหนึ่ง ใช้ห้าดอก เออ อ่ะ ได้โคล่ามา โคล่าเพิ่มอะไร โคล่าเพิ่มการได้เงินอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่มา อันนี้ อันนี้ได้ในการลดราคาไข่ก็เอาออกไปก่อน เราไม่ได้เปิดไข่สัตว์เลี้ยง แม่ อันนี้ uncommon ใช่ไหม นี่ไง ไนท์ <laughs> รองเท้าเพิ่ม เพิ่ม speed speed อะไรล่ะ speed ในการเดินเหรอ น่าจะใช่ งั้นเอาออกไปก่อน เราต้องการของฝึก มีบ้างไหม รองเท้าอีกแล้วสิ เออ กุญแจเหลือกี่ดอกแล้วเนี่ย ได้หมัด กุญแจเหลือหกดอกอะเปิดได้หนึ่งครั้งก็เปิดมาเลย ได้ talisman เครื่องรางเหรอ เครื่องรางของขลัง อ่ะ เครื่องรางเพิ่มโชค ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม power นี่หมัดเพิ่ม power ก็เออมีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน ส่วนเห็ดเนี่ยไว้ใส่ตอนเปิดสัตว์เลี้ยง โอ้ก็เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยนะ <laughs> เสียงแปลกๆ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เอาละฮะ ตัดกลับมาตอนนี้ ค่าพละกำลังต่างๆของผมเนี่ย แต่ละส่วนของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเข้าไปแล้วป่ะ โอ้โห body size ระดับ ยี่สิบห้า โอ้โห ตัวเป็นยักษ์เลยทีนี้ ไหนมาดูซิว่าไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์กัน ไป เริ่มเลย <laughs> นี่เป็นไง ไป ไปไกลอยู่นะ ถึง ยี่สิบเจ็ดแน่ ก็ ก็ <laughs> จะถือว่าโอเค เพราะมันมีทั้งหมด ห้าสิบ ประตูใช่ไหมล่ะ ก็เนี่ยแหละ ทีเดียวครึ่งทาง ตอนนี้ก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ power สามร้อย กว่าล้านเนี่ย เริ่มเข้าสู่เขตประตูสีทองแล้วนี่ เริ่มใกล้จะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจริงใกล้ปรากฏไม่เกี่ยว <laughs> ใกล้จะได้กุญแจแล้ว ครั้งละห้าดอก เขาต้องการเท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องการ สองร้อย ดอกใช่ไหม ก็ สี่สิบ รอบ อ้าว เรียบร้อยแล้วล่ะ ออกมาได้แล้วจ้า นี่ ได้กุญแจมา ห้า ดอกต่อหนึ่งรอบ แล้วต้องการ สิบสอง rebirth ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ rebirth นะ ผมก็ยัง rebirth ที่ เจ็ด อยู่เหมือนเดิม ส่วนไข่ใบสุดท้ายเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ billion ใช่ไหม รอบหนึ่งเราได้ตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย สักฟองไหมสักฟอง เอาล่ะ ได้แล้ว หกร้อยสิบห้า billion แล้วก็สิ่งสำคัญอย่าลืม เอ่อ ใส่ที่ลดราคาด้วยนะ อันนี้เอาออกไปก่อน นี่ลดราคาไข่ มา ห้าร้อยสี่สิบ billion คุ้มไหม ขอดูหน่อยสิ อันนี้ลดแล้วนะ เหลือ ห้าร้อยยี่สิบสาม billion เป็นอะไรเอ่ย เจ้าสายฟ้าเหรอ เปิดมา ได้ Epic Glimmer Gold โอเค ก็โอเคอยู่นะ ตัวไหนนะ นี่นี่นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคแหละ มาดูสิ คุ้มไหมเอ่ย บอกตรงๆว่าเสียเวลาฟาร์ม <laughs> น่าจะเอามาซื้อนี่ดีกว่า ไหนนะ นี่รองเท้า นี่ไม่งั้นซื้อได้ตั้งหลายคู่เลยนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ เก้าสิบสอง billion ใช่ไหม ก็ซื้อไปเลย นี่ ได้สองคู่ เอาละฮะผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะเพราะว่าแบบเนี้ยผมว่าต้องใช้เวลา grinding นานเลยแหละ ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมัน <laughs> ไม่ค่อยคุ้มกับเอ่อที่เราจะแลกมานะด้วยกัน เอาละฮะผมว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน โดยภาพรวมแล้วเนี่ย เขาต้องการให้เรา grinding นานๆใช่ไหม เอ เอฟ เค Simulator เอาละฮะผมว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยภาพรวมก็โอเคอยู่นะ แต่คือมันใช้เวลาการฝึกฝนเนี่ยนาน แล้วก็ <laughs> สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าไม่ใช่ของอีเวนต์เลยนะ มันคูณดูแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ซึ่งต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนาน เอาละฮะผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็โอเคอยู่แหละ แต่เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันคูณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำให้เราต้องใช้เวลาฝึกฝนนานไปหน่อย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ